โอ้สวยงามมากครับผมพี่น้อง ก็ขอสวัสดีครับผม พี่น้องสวยครับมุมนี้สวยมากครับ ก็พามาดูครับ โอ้ก็หว่านแหอีกแล้วพี่น้องน้ำลงอยู่เรื่อยๆครับน้ำลงทุกวันดูทุกวัน อยู่ที่ สะพานหลวงปู่หงส์นะครับตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทสุรินทร์ มาดูครับวันนี้มีช็อตเด็ดๆอะไรบ้างครับ ช็อตเด็ดๆสวยไหมพี่น้องสวยไหมดูครับเซียนแหก็นั่งรอปลา สักครู่ครับเพราะว่าหว่านไปรอบสองรอบแล้ว ดูรอบใหม่ครับรอบใหม่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับจวดเลย รอลุ้นครับรอลุ้นครับ ซุ่มยุ่มไหมซุ่มยุ่มไหม ใครจะยุ่ม ใครจะซุ่มยุ่ม ทางไหนครับทางนี้มั้ง เบอร์หนึ่งแหละน่าลุ้นที่สุด
เบอร์หนึ่ง รัดเลย ทางไอ้เบี้ยหลัก ลอยไป
เฮ้ย ลุ้นเบอร์หนึ่ง อันนี้เป็นเบอร์สองครับ
อ๋อมันยังไงมันเป็นยังไงเสียมากเลย
เบอร์หนึ่งสงสัยจะติดของใหญ่
ลอยเอาเลย แม่ตัวต่อ
โดนหิน
แม่ตัวพอหลับยาวเอา
โดนหินครับโดนหินแล้วโดนปลาด้วยไหม
แพ้
โอ้
พี่สองแพ้ ใจจ้า ใจจ้ากี้ ใจจ้ากี
เอ้ อว้า ปลาหมอตะกับ
ใจจ้ากี้
ตัวใหญ่ๆครับ
เออก็เอาละ
ปลาอีไทยปลานี่ว้า
ใจจ้ากี้มัน
ว้าว
โน่ไล่เพิ่งหูตัวโน่
ไล่เพิ่งไอ้โรย
เฮ้ยเบอร์สองเบอร์สองเป็นพระเอกอีกแล้วเบอร์สอง
แค่หาตัวตัว
นานๆโดดทีครับวันนี้ไม่ค่อยวือหวาเท่าไหร่ครับแต่ปลาไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราลุ้นรอบต่อไปครับ เอาแล้วครับเริ่มเห็นมีโดดหน่อยๆแล้วครับเตรียมตัวรอแล้วเตรียมตัวรอแล้ว วันนี้ขึ้นช้ามากครับ อ้าวทางนู้นหวานแล้วครับ เข้าไหมเข้าไหม เราดูทางนู้นก่อนครับดูทางนู้นก่อน ฝั่งนี้หนุ่มใบนะครับ สกิดแล้วสกิดแล้ว โอ้โหอะไรอะไร ไอ้ยะไอ้ยะ เอาติดอยู่ครับหนุ่มใบติดอยู่ครับ โอ้โห เอาเต็มเพลาครับอันยะอันยะ เอาทางนู้นก็ได้อยู่ครับเข้าเหมือนกันแต่นานเหมือนกันครับ เอาเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับนั่งรอนานมาก นั่งรอนานมากครับ รอบนี้นานมากขึ้นแป๊บแป๊บหายขึ้นแป๊บแป๊บหาย เอายังไงดีครับ มาแล้ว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  มาแล้วโอ้ย จวดแน่ เออ เหมือนจะหวานไม่ถึงนะครับเมื่อกี้สายสะไดมันสั้นด้วยครับ ไม่เข้าครับ หวานไม่ถึงครับหวานไม่ถึง มาดูมือ ดูตัวสำรองดูตัวสำรองคนซ้ำคนซ้ำ โอ้ปลาหมอตะกับ นี่ครับรอบนี้ไม่ถึงครับไม่โดน นานมากครับกว่าจะขึ้นมา นี่นานนานพี่น้อง เอาแล้วครับทางนู้นกระโดดแล้วครับทางนู้นกระโดดแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จวด เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับรอบนี้ น่าลุ้นทั้งคู่ครับน่าลุ้นทั้งคู่ครับ ข้างล่างไม่เข้าครับ นานมากครับกว่าจะกระโดดแต่ละรอบ น้ำมันลงเร็วครับ เข้าไหมครับเป็นแหได้นะครับ โอ้เต็มเต็ม เต็มเราลูกครับขาวจั๊วมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไปดูสักหน่อยครับ โอ้ที่หวานฝั่งนี้พอดีมากครับพี่น้อง พอดีหวานกว่าฝั่งนู้นครับช่วงมันลดระดับ จึง เรือซุ่มยุ่ม ไปเต้าสนามทำไมโอ้โห พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยดู
ใส่จัว
โอ้ตัวอ้วนมากเลยครับเจ้าแต่เราต่อสนายเนี่ย
บ้าน
เพิ่งโดนแห่นี้แหละครับ แห่ได้ยังไงก็ได้ครับ
มันได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วมาชื่อก็บอกเลยเนาะ ชื่อก็บอกแล้วว่าแห่ได้ แล้วแต่รอบครับได้อะไรเราไม่รู้ <laughs> รอบนี้ได้ปลาครับแต่รอบที่แล้วได้ความว่างเปล่า ฝั่งนี้ น้ำมันพอดีครับพี่น้อง ช่วงวงตรงเนี้ยมันหวานพอดีครับ ถ้าก่อนหน้านี้ฝั่งนู้นจะพอดีครับมันจะสลับกันเพราะว่ามันไม่เท่ากันครับ ปรับบังเกอร์ใหม่ครับ กลับมาดูฝั่งนี้คืนครับพี่น้อง ปรับแผนใหม่เลยครับหวานมันไม่ถูก นะครับตั้งระดับน้ำใหม่ครับปรับความแรงของน้ำใหม่ รอติดตามครับอีกสักช็อตหนึ่ง นี่ครับปรับแผนใหม่แล้วครับ ปรับระดับน้ำใหม่ เอาแล้วครับทางนู้นเอาแล้วครับจวด จวดเอาอีกแล้ว ทางนี้เพิ่งปรับระดับน้ำได้ครับทางนู้นเอาอีกแล้วครับ เข้าไหมเข้าไหม ถังมารอแล้วซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ เต็มเลยครับ เอาเราดูข้างล่าง ปึ๊บข้างล่างโอ้ยที่เข้าอยู่
ทางนี้เขาอยู่ทางนี้
โอ้ ทางนี้มาแล้ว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 โอ้ยเยอะมากเยอะมากไปแล้วครับโอ้โหมาเป็นตันกองเชียร์บอกมาเป็นตัน จวด เอา เอา ปรับระดับน้ำใหม่ปุ๊บ มาอย่างเยอะ มัวแต่ดูทางนู้นครับ เล่นที่เผลอครับแล้วเฮ้ย มา ดูเบอร์สองเบอร์สองก่อนครับเบอร์สองเหมือนจะติดครับ เอา เอ๊ะเกาะกัน มาไหมมาไหมเบอร์2มีลุ้นกว่าครับดูทรงแล้ว แล้วโอ้ยโอ้ยแล้วเต็มเต็มเต็ม เอา ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ไร
ไม่เข้า <laughs> อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
น้ำไรลูกเป็ดเปี้ยน
โอ้ มีปลาตัวใหญ่ด้วยดิ
ไรลูกเป็ดเปี้ยนสนาม
แน่ต้องปีนจ้องไม่อ้อมเฮ้ย
เอ้า
ตัวใหญ่ครับ
ยังตามหอยมันโตดอกดอกอีกทีหรอกครู ฮะ
นายลูกครูนี่
ปลาซิวตัวใหญ่ครับ
อ๋อมีแต่ครูหน่อยจังหวะ
อันนี้รอดมั้ง
มันรอด
รถมอเอ้ยครูมันร้อนแล้วครู
โอ้มันรอดมันรอด
เจมาพร้อมเอาขึ้นวิ่งหมดใจเจไหม
อนุปีเซนกลาง
มันใหญ่ครับ มันรอดครับมันรอด
รอด ปีเซนกลาง เต้า เสียเต้าไม่โน่ไกลไปโน่ไกลจะเลย
<laughs> เสียดายพี่น้อง ตาใหญ่รอด
เออ เป็นคน
พี่น้องเมื่อกี้มันมากครับ แต่ว่านานๆจะขึ้นครับเดี๋ยวนี้ ว่าน้ำมัน ลงเร็วครับน้ำลงเร็ว ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับผม พอได้ช็อตสนุกดูตรงกลางครับดูตรงกลางกระโดด